อ่าแทงแทงคนในแก๊งเวทครับ
คนคนคนชื่อกอซ่าครับแทงพี่ผมอ่ะอยู่ดีก็แทงอ่ะแบบไม่พูดอะไรเลยอ่ะสักคำอ่ะ
เอา
พูดมาดิ
ก็เพื่อนของคุณเขามาพูดถึงของเราไม่ใช่หรอเราก็บอกแล้วไม่ใช่หรอคะว่าให้หยุดพูดอย่าพูดชื่อ
กอซ่าอยู่ไหนอ่ะ
มาเติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันสมิธคือใคร
สมิธบอกว่ารู้จักกอซ่าด้วย
ใครวะ
มิที่ยูเวทปะ
ใช่ นี่ไงกอซ่า
กอซ่าพาไปพาไปเลเวลล่างหน่อยดิ
กูเป็นวินมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าวะเนี่ยวันเนี้ย
คุณคุณกอซ่านี่เป็นรู้จักพี่แจ็คไหมครับเป็นแฟนพี่แจ็คปะ
ยืมรถแป๊บนึง
ใช่ปะหรือหรือไม่ใช่หรือคนละกอซ่า
อะไรนะ
ใช่กอซ่าแฟนแฟนพี่แจ็คปะครับรู้จักแจ็คไหมครับ
แจ็ค เจ เค เหรอคะ
ไม่ได้เป็นแฟน
ไม่ใช่ครับ
แค่คุย
แจ็คแป๊บโฮแจ็คแป๊บโฮครับแจ็คแป๊บโฮ
อ๋อคนคุยก็คือเป็นคนคุยพี่แจ็คถูกไหม
เคยเป็นครับเคย
อ๋อเคยเป็น
ใช่
เคยเป็น
ด้วย
แค่คนเคยเคย
แค่คนเคยเคยคือจริงๆไม่
ได้คุยแต่ไม่ได้คบ
ใช่ใช่ก็แค่แบบ
มันนานมาก
เป็นอดีตจริงๆมันเลือนลางมากเลยค่ะทำไมหรอคุณมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรฮะแค่สงสัยว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
กอดอกแล้วนะกอดอกแล้ว
พอดีว่าพี่ผมมีอะครับ
มีอะไรไก่บอล
พี่ผมเขามีให้กับคุณอะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่พี่ผมเขามีให้กับคุณนะครับคุณกอซ่า
อันนี้คุณคือชื่อสมิธเหรอ
ใช่ครับ
ที่เคยอยู่วอซิตี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้
เพิ่งมา
อยู่วอซิตี้ไหม
เพิ่งมาจากวันได้ประมาณสองวันเองครับ
ใช่เหรอ
ผมเพิ่งมาอยู่นี่ประมาณสองวันเองฮะใช่ใช่
จำได้ว่าเคยเจอคุณแค่ครั้งสองครั้งเองใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
อ๋อแต่คุณก็จำจำกอซ่าได้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยขอบคุณ
ไม่ที่จำได้เพราะเป็นเป็นเป็นคนคุยพี่แจ็คนี่แหละครับที่จำได้เฮ้ย
บอกให้หยุดเลิกพูดชื่อนี้ได้ไหม
รัชดาต่อยผมครับรัชดาเปิดที่
กอซ่าอย่าต่อยมั่วดิอย่าต่อยมั่ว
ใช่ไปสภาเลยพี่
เขาพูดก็เขาพูดในสิ่งที่หนูไม่อยากฟัง
ต่อยต่อยต่อยหมัดเดียวต่อยหมัดเดียวมันเรียกได้ล้านหนึ่งเลยเหรอพี่
เออต่อยต่อยหมัดเดียวเรียกได้เรียกได้ล้านหนึ่งเลย
อ๋อโอเคล้านหนึ่งเลยเหรอถ้าเกิดไม่จ่ายอ่ะอ๋อไม่จ่ายก็เล่นได้เลยเขาบอก
เฮ้ย tier หนึ่งด้วยนี่
กอซ่าเคยคุยกับพี่แจ๊คพี่แจ๊คที่เป็นพี่แจ๊คพี่แจ๊คที่อยู่ดูไว้พี่แจ๊คผมแดงๆเหรอพี่แจ๊คพี่น้องพี่ชายสวยเองอ๋อพี่แจ๊คพี่แจ๊คที่เป็นพี่ชายสวยนี่เอง
สวย
อ๋อ
พูดพูดอีกดิ
มีพาเตอร์หรือเปล่าเอาพาเตอร์มาก่อนมีที่ชุบมา
พี่สวยจะหยุดพูดได้หรือยัง
เออแล้วพี่แจ๊ค
เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงนะผมถามเอาผมถามคุณอย่างนี้ก่อนดีกว่า
สอง
คุณกอซ่าแป๊บนึงผมถามเรื่องนี้ก่อน
อะไร
ไอเรื่องไอเรื่องที่แบบว่าไปพากันไปกินไอติมอันนี้เรื่องจริงไหมครับผมเห็นเขาเล่ากันอันนี้เรื่องจริงไหมอยากรู้
อย่างนี้นะคะ
ที่ที่แบบว่าที่แบบขึ้นไปตรงเขาโดดร่มครับแล้วก็ไปไอตรงไอติมอันนี้เรื่องจริงป่ะ
ไม่ได้เลียเป็นอย่างเดียวนะคะอย่างอื่น
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงผมยังไม่พูดเรื่องเลียเลยนะฮัลโหลคุณเป็นเลียอะไรอ่ะอันไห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 น
ก็เลียไอติมไงคะ
เลียไอติม
ก็เอาข่าวคุณฟังมาไม่ครบเหรอคะเนี่ย
สรุปคือไปไปไปเลียไอติมกันมาแล้ว
อะไรอ่ะแค่ลองแค่แค่แค่ขอเลียเขาไม่ให้เลีย
อ๋อ
ใช่แล้วว่าเราว่าแต่คุณสมิธสนใจเป็นเลียไหมคะ
ไม่ไม่ดีกว่าฮะไม่ดี
แค่คนเคยเลียแหละครับ
คนเคยเลีย
เอ้ยระวังโดนคนอื่นเขาบอซ่า
ไปคุยกันลากมะม่วง
อ๋อคุณมาแทงพี่ผมทำไมเนี่ย
วิไม่ได้ตั้งใจอ่ะขอโทษนะขอโทษครับ
มาแทงพี่ผมได้ไงคุณชุบเลยครับคุณเอาพี่ผมไปไหน
เอาไปหาหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบชุบเดี๋ยวชุบเองครับ
พี่มีที่ชุบเหรอ
มีครับแต่ต้องเลียก่อน
นี่เดี๋ยวเราพาเขาไปเลียเอง
ไปไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอ้ย
อ้าวไม่ศพร่วงเฮ้ยเอ้าศพร่วงปะเนี่ยศพหายหรือเปล่าเอ้าดื้อด้วยศพตัวเนี้ยโคตรดื้อโอ้ไม่อยู่สุขเลยวะตายยังเหียนอีก
กอซ่า
ฮะยังยังไม่ครบสามรอบเลยขอวนอีกสองรอบนะขอวนอีกสามอีกสองรอบ
กอซ่าอยู่ไหน
กำลังเวียนอยู่โอ๊ยโอ๊ย
อยู่ไหน
อ้าวแล้วคุณไม่ชุบพี่ผมอ่ะไหนคุณบอกว่าพี่ผมไป
คุณหมอไม่อยู่หมอไม่อยู่ฮะยังยังไม่ครบสามรอบเลยขอวนอีกสองรอบนะ
มีอะไร
คุณจะชุบไหมครับหรือให้ผมชุบ
จะชุบเอง
อ่าชุบ
ชุบเดี๋ยวนี้รักษาเดี๋ยวนี้เลย
บอกให้เขาพูดหน่อยสิ
ไม่รักษาเดี๋ยวนี้กอซ่ารักษาก่อน
เฮ้ยขอโทษค่ะ
รักษา
คุณจะชุบไหมคุณไม่ชุบผมจะได้ชุบ
ชุบชุบเอง
มันเปื่อยอ่ะ
ปากแซบดีนะสมน้ำหน้า
กอซ่าอยู่ไหนกอซ่า
กอซ่าไม่พูดด้วยกอซ่างอนซ่าไม่พูดด้วยแล้วก็กอซ่าบอกให้ก็กอซ่าบอกให้หยุดแล้วให้หยุดพูดให้หยุดพูดเขาไม่หยุดพูดเขาไม่หยุดพูดกันเองช่วยไม่ได้แล้วกอซ่าทำกอซ่าก็ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองกอซ่าไม่ชอบกอซ่าก็บอกอยู่ว่ากอซ่าไม่ชอบแต่เขาก็ไม่หยุดพูดกันกอซ่าผิดอะไรก่อนกอซ่าไม่ผิดค่ะกอซ่าไม่ผิดมันจะมีเรื่องมีก็มีดีกว่าที่ไหนยิ่งเหงาเหงาอยู่ no สน no care แล้วเราไปเอาเรื่องเขากระบุญแล้วมาพูดอ่ะป้าป้า
เอาหน้าไปทำอะไรมา
มันมีคนพูดจาไม่ดีใส่หนูอ่ะ
ทำไม่ดียังไงอ่ะ
เขาเอาเรื่องอดีตมาพูดบูลลี่หนูอ่ะแล้วหนู
แทงใคร
แล้วก็ซักก็บอกให้หยุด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 แล้วเขาก็ไม่หยุดพูดแล้วพี่สวยก็พูดเหมือนกันแล้วเขาก็ไม่หยุดพูดก็ซักก็เลยปาดคอมันไปซะ
รู้จักเขาเหรอแทงเวท
เอา
รู้จักเขาเหรอหรือไง
ก็เคยเคยเจอกันที่ประเทศนู้นเขาเคยเป็นเพื่อนของแฟนของคนคุยเก่ากอซ่าที่วอซิตี้
ชื่ออะไรคุณคุยเก่าอ่ะ
ไม่ต้องพูดถึงชื่อได้ไหม
ไม่แล้วถ้าแล้วถ้าเขา
ไม่ก็ต้องรู้เบื้องลึกดิ
แล้วถ้าเขาเอาเรื่องอ่ะ
เอาเรื่องก็เอาเรื่อง
ไม่แล้วไม่สงสารคนอื่นที่อยู่ในแก๊งเหรอ
เอาแล้วไปแทงเขาทำไมอ่ะไปแทงเขาทำไมโอ้โหทำไมใช่สมิธอ่ะ
ถ้าไม่ใช่สมิธก็ไม่แทงไงก็เขาก็เขามาพูด
แล้วไปรู้จักเขาได้ไงอ่ะสมิธอ่ะ
ก็เคยรู้จักที่ประเทศเก่าเคยเจอกันที่
ขอโทษเขาหรือยังแทงอ่ะ
ไม่ขอโทษก็เขามาพูดจา
ไม่ขอโทษได้ยังไง
ก็เขามาพูดจานี่เกิน
ไม่ได้ไม่ได้
การใช้กำลังมันมันผิดมันเป็นเรื่องที่แรงรุนแรงที่สุดนะ
ผิดก็ต้องยอมรับผิด
ใช่
ขอโทษหรือเปล่าให้คนมา
ไม่ขอโทษ
มาหันหลังนี้ได้ไง เอาเบอร์สมิธมาดิขอท่ามากอดอกนี้ได้ไงทำผิดแล้วมากอดอกใส่เหรอ
กอซ่าอยู่ไหน
ตอบตอบพี่สวยเร็วกินมือเหรอไม่ตอบอ่ะกอดเหรอกอดอกเหรอผิดแล้วยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอมากอดอกใส่อย่างนี้ได้ไงนี่เขาเอาเรื่องไหมเนี่ยเอ้าพูดได้ยินไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวขอคุยกับเขานะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแทงเขานะ
รัชดาอยู่ไหน
เอาสวัสดีครับพี่เสือสวัสดีครับพี่
นี่น้อง
อ่าแทงแทงคนในแก๊งเวทครับ
ไอปอนคุยกับเขาดิปอน
คนคนคนชื่อกอซ่าครับแทงพี่ผมอ่ะอยู่ดีก็แทงอ่ะแบบไม่พูดอะไรเลยอ่ะสักคำอ่ะ
แน่ใจเหรอแน่ใจเหรอว่าไม่ได้พูดอ่ะแน่ใจเหรอคะว่าไม่ได้พูดก่อนแทง
แล้วพูดว่าอะไรล่ะครับ
พูดว่าอะไร
แล้วเขาพูดว่าอะไรอ่ะทำไมเราถึงแทงอ่ะเขาไม่ได้บอกคุณเหรอ
พูดว่าอะไรครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ยินนะครับผมเห็นภาพแค่แทงอ่ะ
ใช่เหรอคะ
อ้าวแล้วพูดว่าอะไรไหนลองเล่ามาสิครับ
เอา
พูดมาดิ
ก็เพื่อนของคุณเขามาพูดถึงอดีตของเราไม่ใช่เหรอเราก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าให้หยุดพูดอย่าพูดชื่อ
อ๋อก็เลยแทงซะเลย
ก็พูดยียวนแล้วพูดไม่หยุดอ่ะ
นั่นก็แสดงว่าไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ยคือคุณไม่พอใจถูกต้องไหมครับคุณเลยแทงผม
ใช่ครับ
อันนั้นถ้าสมมติว่าผมไม่พอใจที่คุณแทงผมผมขอตีแก๊งคุณได้ปะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจ
เย็นพี่ค่อยๆคุยกันพี่
ก็คือจะเอาเรื่องส่วนตัวมาเหมารวมกับแก๊งถูกปะคะ
เฮ้ยอัพอัพใจเย็นเพื่อนเก็บมีดก่อน
ไม่ไม่ตอนนั้น
มันแก๊งวันนี้มันแก๊งครับนี่คุณมาแทง
ตอนนั้นคุณใส่สูท
แก๊งหรือเปล่า
ไม่ก็ก็แล้วแต่คุณเลยครับ
ผมไม่ใช่คนเนี้ย
เฮ้ยอัพใจเย็นเพื่อน
มีอะไรปะเออพอใจมีอะไรปะ
อัพใจเย็นเพื่อนกูเพิ่งขายของให้เขาเขายังไม่จ่ายตังค์กูเลยอัพใจเย็น
แก๊งคุณนะแก๊งคุณไงหรือแทงมีอะไรปะล่ะ
พี่สายฟ้าผมขอเถอะนะรอบเนี้ยเขามาแทงพี่สมิธอ่ะ
ใช่หรอใช่อย่างนั้นให้เขาจ่ายตังค์กูก่อนได้ป่ะเขาซื้อของกู
อ๋อโอเคพี่โอเค
แบบนี้ได้ไหมครับถ้าอย่างเงี้ยผมบอกเงี้ยแล้วผมไม่พอใจผมแทงเงี้ยเพื่อนผมแทงได้ปะ
แทงโมไม่ได้ครับคุณ
คุณบอกคุณไม่พอใจคุณก็เลยคุณก็เลยฆ่าคนคนหนึ่งอะครับ
เงินแดงมาจ้า
แค่ไม่พอใจอ่ะพี่ไม่พอใจเขาหมดเลยใช่ไหมที่พี่บอกอ่ะ
ไม่พอใจหมดเลยได้ปะแทงมั่วไม่ได้ครับคุณรู้เปล่ามันแก๊งอ่ะ
ชูบอกก่อนดีกว่าครับ
ใจเย็นก่อนไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่ก่อนแทงไม่ใจเย็นอ่ะคุณอ่ะ
ผมไม่รู้ดิ
แล้วทำไมก่อนพูดคุณไม่ งับสติอารมณ์ในการพูดบ้างอะคะเราก็ผู้หญิงหรือเปล่าอะ
ฮะ
จะพูดอะไรอะก็คือนึกถึงจิตใจคนอื่นบ้างสิคะ
เขาด่าคุณเหรอครับพี่ผมอ่ะ
มันไม่จำเป็นต้องด่าเลยค่ะมันไม่จำเป็นต้องด่าเลยคำพูดอะ
เขาแค่ถามไม่ใช่เหรอครับถูกหรือเปล่าแล้วคุณบอกว่าอะไรคุณบอกว่าคุณไม่ชอบที่เขาพูดเขาก็หยุดแล้วนี่
ค่ะยังไม่
ใช่เหรอคะแล้วเราแล้วเราก็นับแล้วไม่ใช่เหรอ
นับอะไรอะครับ
แบบให้หยุดให้หยุดแล้วก็พูดกันไม่หยุดอะ
พี่ผมหยุดแล้วนะตอนนั้นนะหยุดพูดประมาณ
เออเราก็เสียงข้างเดียวเนาะเราก็สู้กับเสียงข้างมากส่วนของคุณไม่ได้หรอกคุณมีพวกมีพ้องอะแล้วเราอยู่แค่คนเดียว
เอาแล้วแล้วแล้วที่ยืนอยู่ข้างหน้าไม่ใช่พวกคุณเหรอครับ
ไอ เอ่อต้องอย่างนี้ดีกว่าครับผมมองว่าไอ้คำพูดนะครับมันมันยังเป็นเรื่องที่แบบเราคุยกันได้ถูกต้องไหมครับแต่ไอ้เรื่องการที่คุณมาแทงผมอะคือแล้วน้องผมก็ยืนตรงนั้นอะมันยอมไม่ได้หรือเปล่าครับ
แล้วคุณต้องการยังไงคะ
น้องผมอาจจะไม่รู้อ่ะน้องผมจะเล่นๆอ่ะขอโทษได้ไหมครับ
การการแทงคนเป็นการเล่นใช่ไหมครับ
ผมก็ไม่รู้เขานึกผมนึกว่าเพื่อนกันอ่ะผมก็ไม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยดิ
นั้นพวกมึงแทงรัชดาหมดเลยเหลือเขาไว้คนเดียวดูที่แทงเล่นเป็นไง
แกน้องเลิฟ
หมดเลย
แทงด้วยได้ป่ะไหนไหนแล้ว
อ่ะ
แทงพี่อะไรอ่ะ
เนี่ยครับแล้ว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 อย่างเงี้ยครับเป็นเป็นอะไรไหมครับแทงเล่นๆอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าคุณทำแบบนี้แล้วคุณหายโกรธหายแค้นแล้วคุณสบายใจก็
ทำเลยครับ
โอเคค่ะฉัน
นี่ปะ
กอซ่ายอมรับในสิ่งที่กอซ่าทำไปถ้าคุณทำแบบนี้แล้วคุณสบายใจก็ก็ไม่ขัดอะไรค่ะก็คุณทำไปแล้วนี่แล้วเราก็ทำไปแล้วเราก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ถูกไหมแล้วคุณทำแบบนี้ไปคุณ
ผมเข้าใจนะครับ
คุณรู้สึกดีขึ้นไหมคะคุณรู้สึกดีขึ้นไหมคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณได้แก้แค้นคืนแล้วหรือเปล่า
เออถามว่าได้ไหมผมว่าไม่ครับสิ่งที่ผมต้องการผมรู้สึกว่าคำว่าขอโทษนะครับยังไม่ออกจากปากคุณเลย
ถูก
ดีไหมครับมาถึงปุ๊บแบบเฮ้ยขอโทษแบบคือไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
คือมียังไงยังไงต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยครับพี่
แฟนมึงเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอีกคนไหน
คนไหนไม่มี
เอาแบบนี้ดีกว่าว่าทุกคนในแก๊งเขามาคุยดีกว่าคนที่รู้เรื่องเอาพี่เจิด
งั้นเดี๋ยวผมซื้อถุงห่อรอพี่ถ้าเกิดคุยกันไม่ลงยังไงแต่บอกผมแล้วกัน
เฮ้ยแล้วพี่เจิดคนไหนเนี่ย
นี่อยู่เนี่ยเดี๋ยวกูดู
เขาหมดลีก็ได้นะพี่ผมว่า
มึงได้เขามึงชุบเขาหมดเลย
แทงเพื่อ
เออเพื่ออะไรวะมึงเพื่ออะไรสมิธเพื่ออะไรกูถาม
ไม่กูไม่ได้แทงเขากูนี่กูถาม
ไม่มันก็เองก็ได้คืนแล้วเนี่ยข้าข้าขอโทษนะข้าก็ไม่รู้ว่าเองไปคุยกันยังไงอ่ะ
อะไรนะเหรียญแล้วเหรียญ
ได้ยังไงอ่ะ
แต่เท่าที่ผมรู้มารัชดาแม่งไม่เคยยอมใคร
อ่าที่สายไฟ
เนี่ยเข้าใจแต่ว่ามันก็คือสิ่งที่ผิดอ่ะข้าก็ไม่รู้ข้าก็ไม่รู้อะไรมันถูกมันผิดว่าข้าไม่อยู่ในเหตุการณ์ก็มีแต่พวกเองแล้วมีแต่กอซ่าคนเดียวใช่ไหมที่อยู่อ่ะแล้วก็พวกเองถูกปะล่ะ
ถูกครับ
เองเอาไงอ่ะเรื่องนี้เองก็ได้แทงคืนแต่ว่า
เอางี้กอซ่าขอโทษในสิ่งที่กอซ่าแทงคุณแล้วคุณจะขอโทษในสิ่งที่คุณพูดถึง
เปิดเลยละกัน
เรื่องที่ไม่ดีของกอซ่าไหม
ถ้าคุณขอโทษผมก็ขอโทษครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอคุยส่วนตัวแล้วกัน
แต่เท่าที่ผมรู้มาเวทก็ไม่ยอมจบง่ายๆเหมือนกันแก๊งอะ
ไอ้ที่นี่ใส่ไฟไม่อยู่เลยใส่ฟ้าไอ้เหี้ย
คุณกอซ่าครับคุณกอซ่า
ว่ายังไงครับ
ในขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าเอ่อพี่เจิดเขาให้ผมแกล้งคุณอะ
ไม่ถึงทำกับฉันได้
ผมมีข้อความนะมีหลักฐานด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปติดต่อสภาเดี๋ยวว่า
ตอนนี้เรื่องแกล้งกันเหรอเนี่ย
ไม่รู้เลยหรอ
โอ้โหเมื่อกี้ชักมีดแล้วอ่ะ
แกล้งกันไม่บอกโอ้โห
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนี้นะชอบเล่นกับความรู้สึกคนเหรอ
อันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไปแล้วครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะ
สมิธไอ้เหี้ยกูว่าแทงเลยอ่ะ
แทงด้วยได้ป่ะไหนไหนแล้ว
แทงพี่อะไรอ่ะโทษนะครับไปแล้วครับ
เออไปเพื่อนเดี๋ยวลาฟาร์มสองทุ่ม
มีอะไรเหรอคะ
ไม่ได้ฟังเลยมีอะไรเกิดขึ้นวะ
มีอะไรอ่ะ
ตายเลยฟังไม่ทันว่ะ
เขาเขาแทงแล้วเขาบอกว่าแกล้งเลย
แล้วเขาพูดอะไรนอกจากนั้นไหม
เขามาทรงตึงมากเลยเขาแทงหมดเลยแล้วเขาบอกว่าแกล้งแกล้งแกล้งกอซ่า
กอซ่ากอซ่าฟังสวยก่อนตอนนี้กอซ่าไม่ฟังอะไรสวยเลย
ทำไมอ่ะกอซ่าเป็นไร
กอซ่าฟังสวยกอซ่า
ก็ซ่าไม่อยากจะขอโทษมันเลยด้วยซ้ำเพราะกอซ่าแต่ว่าสิ่งที่กอซ่าขอโทษไป กอซ่าไม่อยากให้ทุกคนต้องมาเดือดร้อนเพราะกอซ่ากอซ่าก็เลยอยากให้มันจบขอขอขอโทษไปซะให้มันจบจบไปอ่ะแต่จริงกอซ่าไม่อยากขอโทษด้วยซ้ำแล้วยิ่งกอซ่ามารู้ว่าแกล้งเอ้าคือแบบแม่งตลกมากหรือเปล่าอะกับการมาแกล้งเล่นกับความรู้สึกกอซ่าแกล้งตั้งแต่ที่สมิธมันพูดเรื่องเรื่องแจ็คแล้วคือแบบไอ้นั่นก็เล่นกับความรู้สึกกอซ่าแต่ปาก็ยังไม่เล่นกับความรู้สึกกอซ่าอีก คือกอซ่าแม่งไม่อยากจะขอโทษเลยแต่กอซ่าเห็นว่าทุกคนอะโดนแบบโดนแทงกอซ่าก็เลยลดที่ทีตัวเองลงยอมขอโทษกอซ่าก็บอกแล้วว่าอย่าพูดให้หยุดพูดหยุดพูดหยุดพูดคือจริงๆเมื่อกี้ถ้าเขาจะแบบแทงกอซ่าแล้วเขาจะอุ้มเอ๋อวาซ่ากอซ่าก็ยอมนะเพราะแลกกับการที่กอซ่าไม่ต้องขอโทษมันแต่เขากลับไม่ทำกอซ่าไงเขากลับทำคนอื่นไงกอซ่าก็เลยแบบเออก็ยอมขอโทษไปแต่พอมันว่าเป็นแกล้งกอซ่าก็เลยแบบไม่โอเคกอซ่าก็เลยรู้สึก fail กอซ่าก็ยังไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้นตอนนั้นคือพูดเล่นแกล้งเล่นได้เว้ยแต่พูดแล้วพูดอีกพูดเพื่ออะไรแล้วยิ่งแบบคนในแก๊งเราแม่งมาทำกับเราแบบเนี้ยสนุกกันมากนะหงองโอ้
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place.